สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยไหมคะ ที่เราอยากเข้าห้องน้ำโรงเรียน แต่ห้องน้ำโรงเรียนสกปรกและสภาพไม่น่าใช้งาน วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมห้องน้ำที่จะเปลี่ยนภาพจำของห้องน้ำโรงเรียนแบบเดิมๆที่ทุกคนเคยเห็นมา สุขาดี มีความสุข โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ค่ะ ห้องน้ำห้องส้วมโรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์เป็นห้องน้ำที่ได้รับการรีโนเวทจากห้องน้ำเดิมที่มีขนาดเล็ก และหน้าตาไม่ทันสมัย ให้เป็นห้องน้ำที่ดูดี มีความโมเดิร์น เหมาะสมกับพื้นที่โดยรอบที่มีความร่มรื่นเย็นสบาย ตัวอาคารได้มีการปรับปรุงให้มีความโปร่ง โล่ง สบาย มีอากาศถ่ายเทและมีแสงส่องสว่างอย่างเพียงพอ มีอ่างล้างมือขนาดใหญ่ทำให้ล้างมือแล้วน้ำไม่กระเด็นลงพื้น และมีจำนวนเพียงพอต่อการใช้งาน ภายในห้องส้วมจะใช้เป็นส้วมนั่งยองที่เหมาะแก่บริบทของชุมชน เพราะนอกจากนักเรียนแล้วยังมีผู้ปกครอง และชุมชนเข้ามาใช้บริการด้วย มีถังน้ำพร้อมขันน้ำในแต่ละห้องอย่างเหมาะสม การดูแลรักษาห้องน้ำของโรงเรียน จะมีนักเรียนห้องที่เป็นเวรประจำวัน คอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแล และทำความสะอาด ทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของห้องน้ำร่วมกัน และคอยช่วยกันดูแลความสะอาด สุขาดี มีความสุข โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ นอกจากจะทำให้นักเรียนและผู้ที่มาใช้งานได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขอนามัยแล้ว ยังทำให้ทุกคนมีความสุข และอยากกลับมาใช้งานอีกครั้งค่ะ